โอเคครับก็จบไปแล้วกับสายของคุณกระดึบนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกับสายของคุณป๊อตนะครับผมวันนี้คุณป๊อตจะมาเล่าเรื่องราวสั้นๆให้เราได้ฟังกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องนี้จะสนุกขนาดไหนเชิญครับพี่
มันมี ครับผม มันมีอยู่สองเรื่องนะครับ
สวัสดีครับ อืมได้เลย
เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยมันจะยาวหน่อยก็คือตอนที่ผมอะ ตอนนั้นผมอยู่มสาม
อืม ครับ
มสามนะ ก็คือปี2532อ่ะ
ครับครับ อ่า
แล้วตอนนั้นน่ะคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันจะไม่มีการ
โอ้ โอ้โหโคตรนาน
ปลูกบ้านปลูกสิ่งก่อสร้างอะไรทั้งสิ้นมีแต่ป่า
อ่า
กับศาลา
อืมอืม
ถูกไหมฮะ แถวแม่ฮ่องสอนนะฮะ
ครับ
ที่พวกชาวดอยเขาอยู่กันน่ะ
เออ ครับ
แล้วทีนี้เพื่อนผมเขาบอกว่าเออไปบ้านเพื่อนเขาไหมไปบ้านเขาไหม
อืม
เพื่อนเพื่อนผมชื่อไอ้เบิ้มอ่ะเขาบอกเออไปบ้านเขาไหม
ครับ
ก็บอกอ่ะไปไปเข้าไปอ่ะ
เออเออ
พอนั่งรถเมล์ไปอะครับก
กี่ชั่วโมง
ว่าจะไปถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันก็มืดแล้ว
อืม ไกลนะสุดเลยอ่ะ เออ
ใช่ครับ แล้วทีเนี้ยผมจะถามผู้จัดว่าผู้จัดรู้จักคำว่าเปรตไหมครับ
เปรตเหรอสูงสูง
ใช่ครับ
ที่เรารู้จักกันสูงสูงคือปากจู๋จูใช่ไหมตามที่ได้ฟังได้ยินมา
ไอ้ป่าจูไหมเปล่า ไอ้ป่าจูหรือเปล่าผมไม่ได้ยินไม่รู้เขาว่ามันสูงเกินไป
ครับ เออ
สูงแบบ
อันนี้ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
สูงพ้นต้นไม้ไปเลย
อ่า
นะครับ
เออ
แล้วทีนี้เพื่อนผมอ่ะ ด้วยความที่มัน รถของมันอ่ะคือแบบว่า พี่น้องเขาว่าเอารถอะจอดเอาไว้ อยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับครับ
แล้วก็เสียบกุญแจแล้วฝากคนแถวนั้นนะว่า ถ้า โบ้มาเนี่ยช่วยฝากกุญแจให้เขาหน่อย
อืม
เดี๋ยวเขาขอกลับก่อน
อ่า อืมอืม
แล้วทีเนี้ยพอช่วงที่ขากลับเนี่ย เพื่อนผมบอกว่าถ้าได้ยินเสียงอะไร
ครับ
ถ้าได้ยินเสียงอะไรหรือว่าได้ยินแบบลมเย็นๆแบบ
ครับ
เหมือนลมพัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ห้ามหันไปมองเด็ดขาด
ครับ
หรือ เงยหน้าขึ้น
อืม
เพื่อนผมเน้นอย่างเด็ดขาดเลยว่าห้ามห้ามห้าม
อืม
แต่ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นวัยรุ่นนะเนาะ
ครับ
เราไม่เชื่อ
เออเออ
ผมพูดตรง คือเราเป็นคนคิดนั่นแหละคือผมไม่เชื่อ
อายุ 15-16ไง กำลังแบบ
ใช่
มีไฟเลยเออเออสักหน่อยไปอืมครับ
อ่าก็เลยพอระหว่างที่เพื่อนมันขับเนี่ย มันเลยศาลา
อ่า
ระหว่างที่มันเลยศาลาไปปุ๊บ ผมเห็นต้นไม้อยู่สองต้น
อืม
อยู่ซ้ายขวาแบบ
ครับ
ต้นใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ต้นใหญ่ๆมากเลย
อืม
อยู่แบบ เหมือนว่าค่อมอ่ะค่อม ระหว่างถนนน่ะซ้ายขวา
ครับ
ผมเห็นอย่างนั้น
เออ เออเออ
แต่ผมแค่เอะใจว่าอย่างเดียวว่าทำไมต้นไม้เนี่ย
อืม
มันแบบว่ามันเหมือนมีแบบ มันแบบว่ามันไม่ใช่ต้นไม้อ่ะมันไม่เหมือนมันเหมือนว่ามันไม่ใช่ต้นไม้อ่ะ
อืม มันแปลกอ่ะ เออ
มันเหมือนว่ามันเหมือน ขรุขระมันเหมือนแบบมันมีหนองไหลอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พอเพื่อนมันเลยไปปุ๊บ
อืม
สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงร้องวี เหมือนก็เราก็แปลกใจว่าเอ๊ะ
อืมอืม
เด็กที่ไหนมันเป่านกหวีดวะ
อืม
ก็มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีอะไรแต่พักหนึ่งก็แสบหูมากเลยคราวนี้
อืมอืม
หูแบบ
เออ
แก้วหูแทบแบบระเบิดแล้วอะ ผมเลยเงยหน้ามองสุดเลย
เออ
โอ้โหสักพักหนึ่งมือนี่แบบ ฟุบเลยอะ
ครับ
แต่เพื่อนผมแบบรีบมัน บอกว่ามึงหันหา
อืม
ตัวเงินตัวทองทำไม มันรีบบิดเลย
เออ อืม
มันรีบบิดแบบรีบบิดกลับบ้านอย่างเดียวเลย
อืมอืม
พอกลับบ้านเสร็จปุ๊บมันขึ้นบ้านได้ปุ๊บ สิ่งแรกเลยคือหนึ่ง มันปิดหน้าต่างหมดเลย
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมถามว่าปิดทำไม
ครับ
มันเลยบอกว่าถ้ามึงอย่ารอดน่ะ คืนเนี้ย ไม่ว่ามึงได้ยินเสียงอะไร
อ่า
หรือ ได้ยินเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้ง
อืมอืม
หรือเสียง ร้อง เหมือนเป่าลูกหวีดน่ะ
อืม อืม
หรือว่าเสียงดังปังปังปังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มึงเงียบ
เงียบเออ
เงียบอย่างเดียว
อืม
ให้เงียบ
ห้ามพูดเออ
ผมก็เลยอ่ะเงียบตามนั้น
ครับ
พอตอนคืนนอนปุ๊บ
อ๋อ
ประมาณสักประมาณตี 2ตี 3อะครับ
อืมอืม
มันเหมือนว่ามันกำลังหา แบบเหมือนหาคนอ่ะ
ครับ
สิ่งแรกที่ผมได้ยินคือดังตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง แล้ว
เออ
อย่างที่สองได้ยินเสียงร้องตามที่เพื่อนบอกทุกอย่างเลย เสียงร้องวี
อืม
สาม เหมือนมือของมันเหมือนว่ามือมันเหวี่ยงปั้งปั้งแบบ เหมือนมือมันเบี่ยงแป๊ะแป๊ะปัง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 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเหมือนมันเทสนะว่าเออใช่บ้านนี้ไหมบ้านนี้ไหมบ้านนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ผมก็เลย
เหมือน เออ
มันเหมือนว่ามันแบบ คือผมอยาก
ขานั่นแหละ
หายข้องใจอะอย่าไปเปิดหน้าต่างดูด้วยซ้ำไป
ครับเออ เฮ้ยคือ
แต่ใจหนึ่งก็
มันอยากรู้ไง
อย่าเสี่ยงดีกว่า
เออแต่
ไม่อยากเสี่ยง
<chuckles> เออ อ๋อ
ด้วยความที่ไม่อยากเสี่ยงก็เลยนอนไปเถอะ
เออนอนเลย
แล้วพอตื่นเช้ามาปุ๊บเพื่อนผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปตลาดนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาไปอีกจุดจุดหนึ่ง
อืม
ที่บอกว่า ไอ้ตอนเนี้ย ที่เราผ่านมามันจะมีอะไรแล้วไม่มีอะไร
ครับ อา
พอผ่านไปปุ๊บ ไอ้ศาลาตรงนั้นน่ะ
อืม
ไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆต้นนั้นน่ะ
อืม
ไม่มี
มันไม่มี
ผมแปลนะ
เออ
ผมสงสัยนะข้อเนี้ยคือ
เออ
ผม คิดมาตั้งแต่ตอน15 16อ่ะ จึงถึงปัจจุบันเนี้ยไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆต้นนั้นมันหายไปไหน
ครับ เออมันหายไปไหนอะ
อันนั้นผมไม่รู้จึงผมลองถามเพื่อนๆทั้งหลายฮะมันก็เลยบอกว่าบางคนบอกว่าเปรต
เออ
บางคนก็บอกว่า
เออ
อาจจะแบบตาลายไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สิ่งที่เราเจอมามันไม่ได้ตาลาย
ครับ
นั่นแหละครับอันนั้นคือเรื่องที่
อ๋อ
ผมจะเล่าให้ฟังเนาะ
<coughs> คือเป็นเรื่องแรก
เรื่องที่ เรื่องแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องที่สอง
เดี๋ยวผมขอสรุปนิดนึงครับคุณป๊อตคืองี้เรื่องแรกของคุณป๊อตนะครับมาในเรื่องของ
ครับ
เปรตครับระหว่างทางที่คุณป๊อตกำลังจะไปบ้านเพื่อนที่แม่ฮ่องสอน พอไปถึงแม่คือไปกับเพื่อนเพื่อนเนี่ยพาขับมอเตอร์ไซค์ไป ระหว่างที่กำลังไปบ้านเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ระหว่างทางกำลังไปบ้านเพื่อนเนี่ยตอนกลางคืนปรากฏว่า ระหว่างทางเห็นเหมือนมีศาลาที่หนึ่งแล้วมีต้นไม้สูงๆอยู่สองต้น มันเหมือนมันปกคลุมไประหว่างทางเลยแล้วมันสูงมากใหญ่มาก ทีนี้คือระหว่างขับไปเนี่ยมันมีข้อผิดสังเกตคือมันไม่เหมือนต้นไม้เนาะ
ใช่ครับ
อืมแล้วทีนี้คือหลังจากที่ว่า เหตุการณ์นี้คือมันมีเสียงมีอะไรตามแล้วคือเหมือนยืนยันแล้วว่าเป็นเปรตนี่แหละตามไปแน่นอน จนกระทั่งรุ่งเช้ามาเนี่ยขับมาในเส้นทางเดิมคือไอ้ต้นไม้กับศาลาตรงเนี้ยมันหายไปแล้ว อา ก็เป็นเรื่องราว
ศาลาไม่หายนะฮะ
อ๋อศาลาไม่หาย
ศาลาไม่หายแต่ต้นไม้หาย
อ๋อต้นไม้ที่อยู่ตรงศาลาหาย
ใช่ครับ
อืมแล้วมันก็เลยทำให้แปลกใจไงว่าเมื่อคืนเห็นอยู่ไหนเห็นแมปๆไปไหนละ เป็นเรื่องสั้นเรื่องแรกของคุณป๊อตครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกับเรื่องที่สองกันครับผมต่อเลยครับ
ครับผม คือผมอะ มีประกันสังคมอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของรัฐบาล
อ่าอ่า
แล้วตอนนั้นอ่ะผมเป็นไข้เลือดออก
ครับ
เกล็ดเลือดอะเหลือแค่10,000
อืมอืม
ปกติเกล็ดเลือดทั่วไปอะต้อง200,000
อืม อืมอืมมันต่ำมากแล้วแหละ
200,000ถึง300,000 บาท
อืม
200,000ถึง300,000200,000ถึง300,000ใช่ไหมฮะเกล็ดเลือดเนี่ย
ครับผมก็ไม่ทราบเหมือน
แต่ผมอะเหลือแค่10,000
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วทีเนี้ย หมออะเอาให้นอนโรงพยาบาล
อืม
จึงว่าเกล็ดเลือดของเราเพิ่มขึ้น ระหว่างที่นอนนั่นอ่ะ
ครับ
ผมก็ต้องโดนให้น้ำเกลือด้วยหนึ่งให้น้ำเกลือนะเพราะตอนนั้นผมนอนตอนกลางคืน
อืม อืมอืม
แล้วสองผมต้องให้เลือดไปด้วยไปในตัว
อืม
น้ำแดงอะฮะ
คู่กันไป
ให้น้ำแดงไปในตัว
ครับฝากเซ็นเซอร์นิดนึงครับ
แล้วทีนี้
ผมโดนไปแล้ว <laughs> ครับเชิญ
เนี่ย ผมอะ คุยกับลุงที่อยู่ข้างซ้ายมือผมว่าคุณลุงคุณลุงเป็นอะไรเหรอครับ
ครับ
คุณลุงเขาก็บอกว่าลุงอ่ะไม่สบายนิดๆหน่อยๆลุงแบบเหมือนเป็น วั
ครับ
ไม่ใช่วัณโรคดิเป็นโรคอะไรสักอย่างอะไร
อ่าอ่า
เหมือน
ก็คือเราไม่รู้แต่คือป่วยหนัก
แบบ ป่วยหนักป่วยหนักคือหน้าตาลุงนี่ซีดเลย
อ่า อ่าแต่เราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรแต่รู้ว่าป่วยหนักแน่
ลุงอะเขาบอกผมครับว่าเขาเป็นอะไรแต่ทีเนี้ยผมด้วยความที่มันผ่านมาเกือบ10 กว่าปีแล้วอะครับ
ๆครับ อืมเออเออเออ
แล้วทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ เราคุยกับลุงใช่ป่ะ
ครับ
คือข้างซ้ายเนี่ยเราคุยกับลุงว่าเออลุงแล้ว ลุงไหวไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมลุงหน้าซีดจังเลย ให้ผมเรียกพยาบาลให้ไหม
ครับ
ก็เขาเลยบอกว่าขอบใจนะหลาน
ครับ
ก็เลยเรียกพยาบาลมา บอกว่าลุงข้างซ้ายเนี่ยไม่รู้เขาเป็นอะไรหน้านี่เขาซีดเชีย
เออเออ
เขาก็เลยบอกว่า ลุงไหน
เออ
ก็ข้างซ้ายผมนี่ไงครับ
เออ
ไหนอะมีแต่เตียงเปล่า
เออไม่เห็นมีลุงเลย
ๆเอาละ ผมกลืนน้ำลายก่อนเลย
ครับ
โอ้ย
<coughs>
มีอยู่สองถุงเลยคือน้ำเกลือด้วยอะ น้ำแดงด้วยอะ
เออ เออ
ถ้าจะโยกย้ายนี่มันลำบากนะนั่นน่ะ
นี่เป็นยังไงวะน่ะเออ
คือผมไม่สามารถที่จะ ก็เลยเอ๊ะหรือว่าเราตาฝาดเอออันนั้นเราคิดข้อดีข้อแรกข้อดีไปก่อน
เออ เราตาฝาด เราตาฝาด
เราตาฝาด
ได้ เออ
พอสักพักหนึ่งปุ๊บพอพยาบาลไป
ครับ อืมอืม
ลุงเขามานอนอย่างเงี้ย
ไม่แยะ
ลุงคนเออมายะ
ตาฝาด
หน้าซีดเลย เลยถามลุงว่าเมื่อกี้ลุงไปไหนมาหรอครับ
อืม เออ
ผมเลยบอกว่าลุง ไปห้องน้ำมาหรือเปล่าทำไมแบบเมื่อกี้พยาบาลมาเขาเลยว่าผมเลย ลุงเขาว่าหัวเราะแบบ
เออเออเออ
เฮ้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  อย่างเนี้ยฮะ
อืม อืม
หัวเราะแบบคนไม่ค่อยมีเสียงอะเฮ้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 
เออเออเออ ทำไมหัวเราะงั้น
ทีนี้ผม
เออ
ก็เลยบอกว่าลุงไหวไหม
ครับ
ลุงเขาบอกลุงอะไหว หลานน่ะนอนเถอะนะ
อืม อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งด้วยความที่เรานอนไม่หลับอ่ะ
ครับ
ด้วยความที่เราแบบ คือเราทำงานใช่ป่ะ เราเป็นคนทำงานอ่ะแล้วพอกว่าเราจะหลับอ่ะเกือบเที่ยงคืนอ่ะ
อืม ครับ เออ
ก็เลยหันไปทางขวามือ
อืมอืมอืม
เขาปิดม่าน
อืม
ปิดม่านหมดเลย
อืม
แต่ เงาอ่ะ
อืม
เงาคน
เป็นไง เออเออ
พอผมถามเขาว่า ให้ผมเรียกพี่หรือเรียกลุงดีครับ
เออ
เรียกลุงคือหลานเอ้ย
อืม
ลุงเป็นอะไรอะลุง
อืม
ลุงก็ไม่ค่อยสบายแล้วหลาน
อันนี้เงาเตียงข้างๆครับ
ก็เลยบอกว่าอ๋อ นอนเตียงข้างซ้ายขวาเลย
เออ
ก็เลยบอกว่าอ๋อแล้วว่าแต่ลุงทำไมปิดผ้าม่านมิดชิดเลยอ่ะ
เออ
เขาเลยบอกว่าไม่อยากให้ หลานอะได้เห็น
อืม อาจจะเป็นโรคที่มันไม่ดีไง
ใช่ผมก็คิดในแง่นี้ไง
เออ เออ
ด้วยความก็เลยกลัว
เออโรคไม่ดี
ว่าเออ คิดใน แบบคิดเดียวกับผู้จัดเลย
อืม
ว่าเขาบอกว่าไม่อยากให้ผมอะได้เห็น แต่เขา
เออ
ทั้งซ้ายทั้งขวานี่
กลัวโรคติดต่อแหละ อืม
คุยคุยพร้อมกันคุยแบบสนุกสนานเฮฮาน่าเลย พอถึงเช้าขึ้นมาปุ๊บ
เมาท์มอยไง คนแก่ไงเออ
ใช่ครับ
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกเลยเนี่ย
อืม
ที่ผมแปลกใจที่สุดคือข้างขวา
ข้างขวาเป็นไงฮะ
เปิดม่านได้ปุ๊บ
เออ
สิ่งแรกเลยที่เห็น
ครับ
ผมเขาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะศพใช่ไหมที่แบบห่มผ้าขาวอะ
อ๋อก็คือ
ปิดขาเรียบร้อยเลย
แกเสียชีวิตในคืนนั้น
ไม่เสียเขาเสียได้ ตอน ที่ผมมาแล้ว ก่อนที่ผมให้น้ำเกลืออีก
อ๋อเหรอ เอาแล้วทำไมเขายังไม่เอาไปอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ผมไม่รู้ แต่ทีนี้
เออ
ผมแปลกใจ แล้วพอไปห้างขวามือห้างซ้ายมือเสร็จปุ๊บ
เออเออ
ผมแปลกใจอีก ทำไมเตียงมันเรียบร้อยจังเอ๊ะหรือว่าลุงเขาหายแล้ว
อืม
เลยถามพยาบาล
เออ เออลุงกลับแล้วเหรอ
พยาบาลก็เลยบอกว่า
อืม
ดูข้างขวาเขา ตุยแล้วตุยต้อง5 โมงแล้ว
อืมอืม อืม
ก็เลยบอกแล้วทำไมไม่เอาออกไปล่ะครับ
อืม นั่นสิ เอาคาไว้ทำไม
เขาก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าเขาอะได้เอาออกไปแล้ว
อ๋อ
เอาออกไปแล้ว
ไอ้ที่เห็นน่ะคือไม่มี
ไม่มี
เอ้า
ก็
เออ
เคยดูอ่ะเปิดมาให้ดูเลยเตียงนี่เรียบร้อยเลย
อืม
ไม่มี แล้วก็เลยถามว่าเอาแล้วลุงข้างซ้ายอะครับ
เออ
ลุงข้างซ้ายก็ตุยไปแล้วตุยเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว
เออ เออเขาเป็นเพื่อนคุยกันหรือเปล่า
ผมก็เลยเอ้า แล้วเมื่อคืนผมคุยกับใครอ่ะ
เออนั่นน่ะคุยกับใครอ่ะ อืม
อันนั้นอ่ะ คือผมยังงงอยู่นะว่าผมคุยกับใคร
ครับ
แล้วทุกคืนกว่าเกล็ดเลือดผมอะได้200,000เนี่ย
อืม
เขามาหาทุกคืนเลย
โอ้โห
มานั่งมานอนคุยกับผมอะ ซ้ายขวาเลย
อันนี้คือ หลังจากรู้แล้วเหรอ
หลังจากรู้แล้วด้วย หลังจากที่ผมรู้แล้วด้วยเขาคุยกับผมทั้งคืนเลย
เออ เออเออ
ในใจก็ ด้วยความที่เรารู้แล้วว่าเขาตุยไปแล้วว่าเนาะ แต่
อืม
ยังไง เขาชวนเราคุยเราจะปฏิเสธได้ไหมอะ
อืมอืม ก็คุยกับเขาเหรอ
ก็ต้องคุยอ่ะ
เออ
พอออกไปเสร็จปุ๊บ
แล้วคุยจนวันสุดท้ายเลยเหรอ
พอวันที่ผมออกเนี่ยผมก็ยกมือไหว้เตียงทั้งสองเตียงว่า
เออเออ
ลุง
อืม
ลุงตุยไปแล้วนะ
เออไม่ต้องตามมา
เดี๋ยวผม ทำบุญตักบาตรไปให้นะ ลุงไม่ต้องตามผมมานะ
เออคำนี้แหละ
ขอบคุณมากนะลุง
เออ
ที่เป็นเพื่อนคุยกับผม
เออไม่ทีหลังไม่ต้องครับ
3 เดือนเต็ม
เออ โอ้ยไม่ได้ขอเลยสักนิดนะลุงไม่ได้เหงาเลย หมอก็เยอะแยะ
หมอเยอะแยะ
เออ
แต่ทำไมลุงมาคุยกับผม
เออ
ก็เลยออกไปปุ๊บ3 เดือนเนี่ยเต็มๆเลยอ่ะที่ผมนอนคุยซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครมานอนด้วย
ไม่มีใครมาครับเพราะว่าเขาก็เต็มแล้วฮะที่เต็มก็คือ ซ้ายก็ลุงขวาก็ลุงตรงกลางก็คุณป๊อดครับเต็มเรียบร้อยครับผม ฮะ
เต็ม มันไม่เต็มอ่ะมันคือเตียงว่างเลย
อ่า เออก็คือเตรียม
แล้วมีอยู่คืนนึง ก่อนที่จะออก โชคดี ผมคิดในใจว่าโชคดีที่เป็นคน
อืม
อยู่เขาแบบว่ายังไงอ่ะเมื่อก่อนอ่ะโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย
อืมอืม
ซ้ายขวา ข้างหน้าใกล้ๆติด
อืม
พยาบาลเนี่ย มันจะมี3
อืม
เตียงใช่ป่ะฮะแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีอีก3
อืม
เตียง
อืมอืม
พูดง่ายคือมี9 เตียง
อืม
แต่มีคนมานอน ตรงข้ามกับหัวผมเลย
อืม
ก็คือหัวแทบแบบชนกันน่ะ
เออ แต่ไม่มีใครมานอนฝั่งเรามีไหม
เขาก็เลยหาว่า คือ ไม่มีใครมานอนฝั่งเราซ้ายขวาเลยเขาบอกว่า คือในใจอ่ะเราก็ถามเขาว่าเออทำไม พี่ไม่มานอน ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาล่ะครับ
ครับ
อ๋อ ซ้ายขวาเขามีลุงแล้ว
เออ อืมใช่ไง
คือเหมือนว่ามีคนจองแล้วอะ
ใช่ไงเต็ม
เต็มก็เลยขอนอน
อืม
ตรงกลางคือเตียงที่สอง หนึ่งสองคือ ตรงกลางพอดีที่คุยกับผม ระหว่างที่คุยกับผมเนี่ย
ครับ
ก่อนเนี่ยเขาเลยบอกว่าแล้วพี่ไปเจอพี่ไม่สบายหรอครับ
<coughs>
เขาบอกเจออุบัติเหตุนิดหน่อย
เออเออ อืม เออ
นิดหน่อยเอง
นิดหน่อย
แล้วผมเลยบอกว่าพี่เจออะไรอะครับ ก็คือรถ
อืม
พี่อะขับมอไซค์มาใช่ป่ะ ชนกับ ชนกับท้ายรถสิบล้อ ไอเราก็นึกว่าหา
อืมชนท้ายรถสิบล้อนิดหน่อย
นิดหน่อยเองเขาบอกนิดหน่อย พอผมเลยลุกขึ้นมาปุ๊บ
อืม
สิ่งที่ผมเห็นเลย เต็มเต็มเลยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ
อืม
หน้าเนี่ย อีกซี่หนึ่งอ่ะ คือขอโทษนะครับเดี๋ยวขอเปิดกล้องนะครับ
ได้ได้
ซี่ฝั่งเนี้ย
เออ
หายไปเลย ซี่ฝั่งเนี้ยหายไป
เออ
ทั้งซี่เลย
คือ หน้าเขาเป็นอย่างนั้น
หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ ฝั่งเนี้ย
เออ
แล้วก็ตรงเนี้ยเปิด
อ๋อ
แบบตุ๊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 บเลยอะครับ
เขาไม่ใช่คนอีกแล้ว
นั่นแหละคนที่คน ที่อยู่ตรงกลางผมเลย
สาม
แล้ว สาม
ซ้ายขวาหน้า
ใช่ครับ
โอ้โห
ผมเลยคิดในใจว่า
โคตรสวย
โอ้ย ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ออกจากโรงพยาบาลอีกนะขอไปรักษาเอกชนเถอะขอเถอะไม่ไหวแล้ว
เออ เออโอ้ ผมโวยวายแล้วนะ
โอ้ผมจะโวยวายตั้งแต่ตอนที่ผมเห็นเต็มๆแล้ว
อืมแต่มันโรงพยาบาลรัฐอะคุณมันเลือกไม่ได้นะแล้ว
เขาเอา ผู้จัดลองคิดดูนะน้ำเกลือ
เออ
แล้วก็น้ำแดง
เออต้องสองฝั่งอะแล้ว
อยู่ใน เขา
สภาพอะ
อยู่ในมือเดียวกันน่ะ แล้วให้ผมไปยังไงอ่ะให้ผม ย้ายที่นอนไปนอน ที่ข้างนอกไหมอ่ะเขาผมจะไปนอนข้างนอกหมอเขาไล่ให้ไปนอนข้างใน
เออ มันก็
ผม
โอ้โห
แทบจะ หนีไปไม่รอดแล้ววะนั่นน่ะ
จะอยู่แต่ทน
เหตุการณ์ที่สามครับ
ครับ ทนอยู่จน3 เดือน อืม
3 เดือน ลุงซ้ายขวาคุยตลอด
รูมเมทแหละ
คือสุดท้าย
แก้เหงาไง
คือสุดท้ายนี่เลยอุบัติเหตุ
อืม
นิดหน่อย
อืม นิดหน่อยเขาไม่เยอะไงเขาชนมานิดหน่อยเอง
แต่
เออ เออ
หายไปซี่หนึ่งแล้ว สมองนี่ตุ๊บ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 เลย
ครับโอเคโอ้สนุกพี่ <laughs> โอกาสหน้าโอกาสหน้าถ้ามีเรื่องราวอะไรก็
นิดหน่อย
มานะ
เนี่ยผมหมดละหลังจากนั้นนะ
ครับผม
ผมไม่เคยไปดูหมอดูนะหมอดูว่าผมมันมีเซนส์
เออ
สัมผัสที่หกคือสามารถสัมผัสดวงวิญญาณได้
อืม ครับเนี่ยคน
แต่ยกเว้นคุณกินสัตว์ใหญ่
อ่า อ่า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 
กับพวกเนื้อ ถ้าผมกินพวกเนื้อเนี่ยผมจะมองไม่เห็นเลย
ครับ อืม
นั่นนะครับ
ครับโอเคขอบคุณคุณป๊อตมากครับวันนี้ นำเรื่องราวสนุกตื่นเต้นมาเล่าให้กับผมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านทั้ง63ท่านได้ฟังกันนะครับ
ครับผม
หลังจาก จบจากพี่ป๊อตเดี๋ยวเราไปต่อกับสายของท่านผู้ฟังทางบ้านอีกหนึ่งท่านครับขอบคุณพี่ป๊อตแล้วก็สวัสดีครับพี่รักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับ สวัสดีครับครับผม
ครับผม